การอภิปรายงบประมาณ 2568 วันสุดท้ายครับ เหลือเวลาการอภิปรายภาพรวมอยู่ประมาณ 13 ชั่วโมงครับ ขณะที่วันนี้ครับการอภิปรายนั้นฝ่ายค้านได้มุ่งเป้าในเรื่องของการอภิปรายในส่วนของงบกลาง รวมถึงงบประมาณในการจัดสรรที่ดินให้กับประชาชนด้วยครับ การอภิปรายงบประมาณในสภาผู้แทนราษฎรสมัยวิสามัญในร่างพรบงบประมาณ 2568 วาระที่ 1 วันสุดท้ายได้เริ่มการประชุมตั้งแต่เมื่อเวลา 9 นาฬิกาโดยภาพรวมขณะนี้ครับฝ่ายรัฐบาลเหลือเวลาการอภิปรายอยู่ที่ประมาณ 6 ชั่วโมง ขณะที่ฝ่ายค้านเหลือเวลาการอภิปรายประมาณ 5 ชั่วโมง และคาดว่าการอภิปรายนั้นจะเสร็จสิ้นประมาณไม่เกิน 24 นาฬิกาของวันนี้ครับทั้งนี้เมื่อก่อนการอภิปรายเริ่มนายวิสุทธิ์ ไชยอรุณ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานวิปรัฐบาลเปิดเผยถึงกรณีที่ฝ่ายค้านเตรียมคว่ำร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2568 ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่ฝ่ายค้านจะไม่รับหลักการในวาระแรกแต่เชื่อว่าคงไม่มีผลอะไรกับการพิจารณางบประมาณในครั้งนี้และยังเหลือเวลาอีกหลายเดือนและยังมีการแปรยติอีกในการพิจารณาวาระ2ฝ่ายค้านก็จะทำหน้าที่ตรวจสอบการใช้งบประมาณของรัฐบาลจะได้ช่วยกันรักษาผลประโยชน์ของประชาชนไปฟังเสียงของนายวิสุทธิ์ครับ
การที่ฝ่ายค้านไม่รับประการนี้ไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นต่อการพิจารณางบประมาณครั้งนี้แต่หลังจากนี้ก็เป็นเรื่องที่ยังติดค้างในใจอะไรอยู่เนี่ย ก็ตั้งกรรมาธิการแล้ว น่าจะตั้งกรรมการฝ่ายรัฐบาลน่าจะ7ทั้งหมดน่าจะ72ท่านก็มีโอกาสที่ทำหน้าที่ในกรรมาธิการตรวจสอบได้อีก นะฮะในการพิจารณางบ ก็ยังมีเวลาอีกหลายเดือนนะฮะแล้วก็จะมีการแปรยติอีกนะฮะสำหรับคนที่อภิปรายในวาระ2วาระ3แต่ฝ่ายค้านในขณะที่เป็นกรรมาธิการก็สามารถทำหน้าที่ตรวจสอบในการใช้งบของรัฐบาลตั้งงบประมาณ ซึ่งถามว่าเป็นเรื่องดีไหมก็ดีมีฝ่ายค้านทำหน้าที่ตรวจสอบ
จากนั้นเมื่อเริ่มการอภิปรายนายชัยชนะเดชเดโชสสพรรคประชาธิปัตย์ได้อภิปรายในส่วนของการจัดสรรงบประมาณในครั้งนี้ซึ่งคิดเป็น 19% ของผลิตภัณฑ์มวลรวมประเทศไทยทั้งหมดและเพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณ 2567 ซึ่งการเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในส่วนของงบกลางกว่า 8 แสนล้านบาท เคยเห็นว่ามีการมุ่งเน้นเพิ่มเงินในส่วนนี้เพื่อที่จะใช้โครงการในเงินดิจิทัลวอลเล็ตนอกจากนี้ครับยังเป็นงบประมาณที่ตั้งไว้เพื่อกู้ชดเชยงบประมาณที่เกินรายรับไปฟังเสียงของนายชัยชนะครับ
ซึ่งขณะนี้โครงการนี้ยังไม่มีรูปแบบและวิธีการชัดเจน ที่จะแจกให้กับประชาชน และวงเงิน 152,000 ล้านบาท ก็เป็นวงเงิน ที่ไม่เพียงพอที่จะแจกให้กับประชาชนตามนโยบายรัฐบาล และที่สำคัญก็คือว่างบประมาณปีนี้ เป็นงบประมาณ ที่ตั้งไว้ กู้เพื่อชดเชย งบประมาณ
พลังประชารัฐ และการ
จากนั้นครับสสพรรคก้าวไกลอย่างนายเลาฟังบัณฑิตเทิดสกุลได้อภิปรายถึงงบประมาณในการแก้ไขปัญหาที่ดินซึ่งมีเพียง7%แต่ส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้ในการแก้ไขปัญหาที่ดินและเห็นว่าเป็นการคัดลอกมาจากแผนงานของรัฐบาลชุดที่แล้วมาเกือบทั้งหมดและไม่มั่นใจว่าจะแก้ไขปัญหาได้จริงหรือไม่หากต้องการจะเห็นการเปลี่ยนแปลงจริงต้องมีการจัดสรรงบประมาณใหม่โดยต้องลำดับความสำคัญในการกระจายอำนาจและมีประชาชนเป็นหุ้นส่วนด้วยการจัดทำเขตที่ดินของประชาชนและชุมชนก็ให้เป็นมีข้อยุติและเห็นว่าในส่วนของพื้นที่นิคมสหกรณ์เป็นพื้นที่ที่ถูกใช้และไม่ได้เป็นพื้นที่ป่าแล้วก็สมควรที่จะถูกใช้เพื่อการพัฒนาและมีเอกสารสิทธิ์ให้กับประชาชนด้วยเช่นกัน ขณะนี้นะครับการอภิปรายงบประมาณ 2568 ก็ยังคงดำเนินอยู่นะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีนั้นก็ได้เข้าร่วมในการฟังอภิปรายงบประมาณ 2568 ในช่วงก่อน 11 นาฬิกาครับโดยนายกรัฐมนตรีก็ไม่กังวลครับที่ฝ่ายค้านนั้นจะคว่ำร่างงบประมาณ 2568 แต่ก็แสดงความเห็นด้วยว่าขอให้เห็นแต่ภาพรวมเห็นแก่ประเทศชาติและประชาชนด้วยครับนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดที่รัฐสภาครับช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ